จบไม่สวยออกช่องดังควักเงินก้อนสุดท้ายเร่ขายน้ำปลา เปิดบ้านพักคำรณ หว่างหวังศรีพลิกชีวิตเคยรวยสิบล้านต้องมาเช่า ห้องเท่ารูหนูอยู่ คำรณ หว่างหวังศรีพิธีกรดังนักร้องเจ้าของสโลแกนนะจะบอกให้ ขวัญใจชาวบ้านกว่า สามสิบ ปี มีชื่อเสียงมากๆ โด่งดังมาพร้อมเงินทองสามารถชี้นิ้วซื้อบ้านซื้อรถอยากได้ตรงไหนก็ได้ เรียกว่าชี้บ้านได้บ้าน ชี้รถได้รถซื้อเลย ซื้อไว้เพียบเลย ทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยว ตนยังเคยเป็นนักร้องด้วยร้องเพลง ออกเทปสองชุดนะจะบอกให้กับคำรณมาแล้ว เคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเจ็ดสีคอนเสิร์ตมาแล้ว เมื่อถามว่าตอนนั้น เงินล้านบอกว่าหาง่ายๆ เจ้าตัวบอกว่าชื่อเสียงมาเงินก็มา ต้องบอกว่าตอนนั้นเป็นยุคท่านชาติชาย เป็นยุคที่เฟื่องฟูมากๆ ตอนนั้นซื้อบ้านไว้ สามถึงสี่ หลัง ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีเงินจ่าย ก็ยกให้เพื่อนบ้าง ไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็เช่าอยู่ หลังยุคนั้นไม่เหลืออะไร เศรษฐกิจตกต่ำ เศรษฐกิจผันแปร จากยุคนั้นมาก็ขายโฆษณาไม่ได้ จนมาสู่ยุคดังแต่ไม่มีเงิน ตอนนี้มีบริษัททำป้อนช่องสาม กับสโลแกนใหม่เด้อซิบอกให้ จริงๆ อยากอยู่ช่องเจ็ดจนวันจากไป แต่ยุคที่มีการเอาคนออกเขาก็ให้เราออก เราก็ไปที่ใหม่ ให้เรามากกว่า สี่สิบ เท่าจากที่เดิมตอนนั้นสุขสบายเลย พอมาไม่มีใครแบกใครได้แล้วต้องหาโฆษณากันเอาเอง ทำทีวีจนจะหมดตัวเราพร้อมปรับเปลี่ยน ไม่ปรับตัวก็ไม่ไหว ปรับก็เป็นจิ้งจก ปรับก็อยู่ได้ และคำรณได้มาเปิดใจผ่านทางรายการแฉตอนนี้ผมใช้เงินสำรองอยู่ และก๊อกนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้ว ผมเอาโฉนดไปยื่นให้คนมีเงิน แล้วเผื่อเขาจะช่วยได้ตอนที่เป็นนักข่าวชาวบ้านนั้นไปเกือบทุกภาคของประเทศไทยแล้ว เพราะเป็นความฝันแต่เด็กว่า ไม่อยากทำงานแบบนั่งโต๊ะ เลยเลือกที่จะทำอาชีพนักข่าว ในขณะที่ยุคนั้นอาชีพนักข่าวไม่ค่อยมีคนรู้จักด้วย เพราะเรามีชื่อเสียงอะไรก็เข้ามาผมเครียดมากในช่วงที่มีชื่อเสียงเป็นปี สองห้าสามสาม ทำงานหนักมากจริงๆ ในวันหนึ่งวันต้องเข้าสตูเขียนต้นฉบับ ออกไปทำข่าว ซึ่งตอนนั้นหาเงินได้แบบว่าขับรถไปดูหมู่บ้านแถวรังสิตก็สามารถซื้อได้เลย มันเป็นยุคเฟื่องฟูอะไรก็ดีไปหมด รถอยากได้รุ่นนี้ก็ซื้อได้เลย คนมันมีชื่อเสียงอะไรก็มาเองเขาให้ไปหมด เคยถึงขั้นเป็นพรีเซนเตอร์หมู่บ้านเลย ตอนที่มีชีวิตรุ่งเรืองผมซื้อบ้านไว้แต่ไม่ได้อยู่นะ ประมาณ สามถึงสี่ หลัง แต่ทุกวันนี้ไม่มีบ้านแม้แต่หลังเดียวเช่าเขาอยู่บ้านที่เคยมีขายหมด เพราะพอหมดยุคมันไม่ไหวยกให้เพื่อนไปเลย ให้ฟรีๆจนทุกวันนี้ไม่เหลืออะไร เพราะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนทำให้ทุกสิ่งอย่างมันผันแปรหมดเลย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ